ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุก ท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากสวนยางครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง กำลังจะกลับออกมาจากสวนยางมากรีดยางครับ ถนนก็จะประมาณนี้ครับ ต้องได้ใช้รถอีแต๊กเข้ามา ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาลำบากครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีกลุ่มพลังรักทุกท่านเลยครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากสวนยางแล้วครับนี่ก็เป็นสวนยางของเพื่อน บ้าน ของชาวบ้านกกอกนี่แหละครับ ดูถนนครับ อาหารแพะก็ยังไม่ได้เอาลงเลยครับยังอยู่ที่รถ การเดินทางมาที่สวนยางแม่น้องก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อปีก่อนนู้นก็ แม่น้องได้เอาลูกรังมาเทไว้ก็มาง่ายหน่อย แต่ตอนนี้ไม่ได้เอามาเทแล้วครับ เพราะว่าแม่น้องไม่ได้มาทำธุระแถว นี้อีกแล้ว ครับเดี๋ยว เจอกันที่ถนนใหญ่เลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงถนนคอนกรีตแล้วครับ ทางก็จะง่ายหน่อย อันนี้ก็เขาเริ่มกรีดกันแล้วครับ เขากรีดตั้งแต่ ตอนเย็นแล้วครับ ทุ่งนา อันนี้จะเป็นทุ่งนา อยู่ข้างๆวัด แล้วก็มีชาวบ้านเริ่มลงมากรีดนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะง่ายหน่อยครับถนนก็จะง่ายหน่อย แต่ฤดูฝนนี่คือเข้ามาลำบากครับ มันจะง่ายเป็นบางจุด ก็จะขับยากหน่อยครับขับรถไถมือเดียว ถึงแล้วครับสะพานข้ามห้วย บางทรายน้อย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายยางนะครับ เมื่อเช้าก็เข้ามาขายยางอยู่ตรงนี้ เมื่อวานก็เลิกงานตอนเย็นครับ เข้ามาเก็บขี้ยาง แต่ก็เอามาขายเมื่อตอนเช้า ตรงซุ้มประตูวัด ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ ครับ ถึงถนนใหญ่แล้วครับ หมอกเริ่มลงแล้ว มีแต่หมอกครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ หลบเลย <laughs> นี่เป็นโรงเรียนสยามกลการ5
รถเหยียบอย่างนี้เลนไหลเลนไหล
ครับ รถที่เราใช้เข้าสวน รถ แมวป่า ที่เราเลือกที่จะเอารถไถเข้าคือมัน ไป ง่ายครับ ไปง่ายมาง่าย แล้วก็ เอาของสัมภาระไปได้เยอะ บางทีเรากรีดยางเสร็จแล้วก็เอาฟืนกลับมาด้วยครับ มาทำกับข้าว มา ก่อไฟทำกับข้าวครับ เอาติดมาทีละเล็กทีละน้อย
ฟ้า เมฆเป็นขนาดนี้บ้านชมพู่นี่
ครับ เข้าไปกรีดยางก็หยอดน้ำกรดไว้เรียบแล้วนะครับกว่าจะออกมา กลัวฝนตกครับ อย่างเมื่อคืนก็ประมาณ ตี 5:30ฝนตกแรงมากครับ ตกช่วงเช้า อย่างวันนี้เราเข้าไปก็เรากรีดเสร็จก็พัก ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็หยอดน้ำกรดออกมาครับแล้วเราก็ออกมา ก็ไปกับแม่บ้านเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เขาก็เริ่มไปกรีดยางครับบาง เจ้าก็จะเริ่มไปกรีดตอนตี 1ตี 2แต่พวกผมไปกรีดตอนเย็นครับ เข้าบ้านก็ประมาณ 4-5 ทุ่ม ประมาณนี้ครับ รอหยอดน้ำกรดด้วย ถ้าออกมาแล้วถ้าจะเข้าไปอีกมันก็ไกลครับ ต้องหยอดน้ำกรดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกมา ก็จาก ที่เราเลี้ยวออกมาจากถึง หน้าบ้านผมก็ประมาณ1 กิโลครับ น่าจะเป็น1 กิโลกว่าๆ ก็จะเป็น1,000 เมตร ถึงแล้วครับ ถึงหน้าบ้านแล้ว ฝั่งซ้ายก็จะเป็นบ้านพ่อแบม แถวนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับมีแต่โซลาร์เซลล์ เราใช้โซลาร์เซลล์ รถมาไหม ว่างครับไปครับเข้าบ้านกัน ครับ นี่คือถนนเข้าบ้าน บ้านลุงหว่างครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่เอามายังไม่มีเวลาว่างครับน่าจะนู่นเลยครับ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนู่นเลยครับถึงจะได้ลงมือทำ ซ่อมแซม เครนมันยกไม่ไหวครับน้ำหนักเกิน ขาเครนหัก ต้องได้ยกเลิก เอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวซ่อมแซม เสร็จแล้วค่อยยกไปไว้ที่อื่น ถนนเข้าบ้านก็จะขรุขระตรงนี้ครับน้ำเซาะ ตอนที่น้ำท่วมนั่นแหละครับน้ำเซาะ ก็แคบ เดี๋ยว ถึงฤดูแล้งเอาดินมาถมใหม่ เด็กๆก็ อยู่ที่บ้าน เด็กเฝ้าบ้าน ถึงแล้วครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณครับขอบคุณพลังรักทุกคนครับสวัสดีครับ